อัพเอาจากความสำเร็จของซีรีส์ Step by Step อ่ะ
ครับ
เราจะมีการต่อยอดอะไรยังไงบ้างอัพ
เนี่ยแหละครับใกล้แล้วนะครับ fan meet นะครับเป็น มาในธีม outing นะครับสำหรับ Step by Step Fan Meeting นะครับผมก็สามารถไปร่วม outing กันได้นะครับ วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ เปิดขายบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะเชิญชวนทุกคนมา outing ไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเราเลือกที่เป็น outing สำหรับงาน fan meet ของ Step by Step
ก็ด้วยความที่บอกว่า เรา Step by Step มันเป็นเรื่องของแบบว่าการทำงานในออฟฟิศเนาะการแบบว่า เราก็เลยอยากจะเอ้ยหรือว่าเรารวบรวมคนในออฟฟิศไป outing กันดีกว่าอะไรให้มันดูแบบว่าสนุกสนาน
ทีมงานก็จะเป็นลักษณะการไป outing ของกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า
มันจะ
พวกเราคิดกันมานานครับผมก็ขอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ก่อน
งั้นแสดงคนที่แบบอยากไปร่วมงานนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปเลยสำหรับการไป outing
เตรียมตัวได้เลยครับผมก็ไป outing นี่แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากไปทำอะไรบ้างบางคนก็อยากไปสนุกกับเพื่อนบางคนอยากไปหาของกินอร่อยๆบางคนอยากไปเปลี่ยนที่นอนเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มีหมดได้หมดรองรับหมดครับผม
ไม่ใช่แล้ว มันจะมีความพิเศษอะไรไหมคะสำหรับ fan meet ครั้งนี้
คือถ้าถามว่า พิเศษมันก็ต้องพิเศษมันก็มีอะไรพิเศษอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าอาจจะต้องขอ รู้ก่อน
มีการเตรียมพร้อมไปกี่ขนาดไหนแล้วสำหรับ
ก็เตรียมพร้อมอยู่ครับถ้าเมื่อกลางวันผมบอกว่า 51.75%
อ่าตอนนี้พร้อมอีกแล้ว
งั้นตอนนี้ 51.76% แล้วกัน
<laughs>
เมื่อตอนกลางวันพูดไปแล้วครับ
จริงๆ เอายิ้มก่อนก็ได้
คือส่วนตัวก็ดีใจครับดีใจที่ ถ้าย้อนกลับไปเนาะ day one ก่อนที่เราจะเริ่มแบบก้าวเข้ามาลองทำหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเคยพูดไว้ว่าอยากจะทำให้ดีถ้าไม่ดีจริงๆก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านจริงๆอะไรเงี้ยใช้เวลานานมาก ใช้เวลาแบบ ใช้เวลาไปเยอะมากจริงๆการลงทุนเรื่องของเวลาก็ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ ลงทุนเรื่องอื่นๆอีกเยอะมากแล้วก็ พอเราได้ partner ที่ดีเนาะอย่างที่อัพของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เรามี ความคิดที่ตรงกันก็คือถ้ามันยังไม่ดีจริงๆก็จะไม่ปล่อยผ่านแล้วสุดท้ายมันก็ ออกมาเป็น ค่อยๆรัก step by step เนี่ยที่คนอาจจะได้ดูกัน ก็ พูดจริงๆว่านอกจากคำว่าดีใจแล้วมัน ส่วนตัวมันคือมันเหมือนมันใจ fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูได้
แสดงว่าเราก็ ภูมิใจกับมันมากแสดงว่าเรามั่นใจในการทำงานนี้ต่อไปมากขึ้นเรื่อย
มั่นใจไหมความจริงแล้ว ระหว่างทางอย่างที่ได้พูดไปบนเวทีด้วยว่ามันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกันก็ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่ทำให้เราได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าต่อไป มีโปรเจกต์หน้าที่จะทำ มันก็จะมีปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็จะเรียนรู้จากมันไปเรื่อยๆก็เชื่อว่า เราทำไปแค่เรื่องเดียว ยังมีข้างหน้า อีกเยอะแยะมากมายให้เราได้ทำได้ลองเจอได้ล้มล้มใหม่ลุกใหม่แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็จะพยายามต่อไป
แต่จากความสำเร็จของมันไม่ทำให้อัพแบบว่าเฮ้ย เอาหลักเรา proud มากขึ้นเรามั่นใจมากขึ้นในการที่จะก้าวเดินแบบอย่างมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่เรื่องเดียวนะ <laughs> หมายถึงว่ามันก็แบบว่าถามว่า มั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อรอ โอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่
ยังไม่คิดว่าจะเริ่มต้นตอนนี้เลยอัพ
ความจริงก็มีอยู่ครับผมมีอยู่มี
มันต่อยอด
plan อยู่ครับในปีหน้า
มันกดดันไหมในผลงานต่อๆไปของเรา
เออหลังจาก
ว่า
กดดันครับกดดันกดดัน
ความสำเร็จ
กดดันแต่ว่า มันก็กดดันนะ <chuckles> ก็กดดันจริงๆแหละก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะมัน
เออ
ก็ต้องกดดันอย่างนี้แหละถึงจะ ดันตัวเอง ให้ก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าต่อไป
งานเยอะขนาดนี้มันมีเวลาพักผ่อนอะไร
เออมีครับมีครับช่วงนี้ดีใจครับได้ออกกลับมาออกกำลังกายครับ <laughs> ได้มาออกกำลังกาย
แต่ผลงานซีรีส์ของเราที่เล่นกับที่อื่นก็กำลังจะออกมา on ออกมาเหมือนกันใช่ไหมอัพมีเรื่อง
มีครับมีด้วยครับผมก็มี Start Up ครับผม
สตาร์ทอัพใช่
Start Up Start Up Thailand
ตอนนี้พักไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสตาร์ทอัพครับ
ความจริงถ่ายเสร็จ
เสร็จไปแล้ว
สักพักแล้วนะครับผมสักพักแล้วน่าอยู่ในช่วงของ Post Production
ปีนี้เราจะได้ดูผลงานสตาร์ทอัพ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องอันนี้ต้องเช็ค
ทางเขาไม่ได้ขอยังไม่ขออัพในการ PR มา
ขอแล้วหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ <chuckles> แต่ว่าก็
อ่าฮะ
มีไปลงเสียงแล้ว
อืม
ก็อยู่ในผมว่าอยู่ในขั้น post production ด้วยแหละครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า ค่อนข้างงานค่อนข้างละเอียดละเอียดมากจริงๆแล้วก็ดีใจแล้วก็ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าได้เล่นกับทั้งเบลเองเบลแบบอิสราแล้วมีเกรซพี่ก้อยอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เชาแล้วก็อีกมากมายคือทุกคนแบบเก่งมากก็มันทำให้เรารู้ว่าเออทุกคนแบบ รวมถึงทีมงานทุกคนละเอียดมากในการถ่ายทำ ก็เป็น
เออ
feel ใหม่จริงๆเป็น
อัพมัน
feel ใหม่จริงๆครับ
อัพมั่นใจขนาดไหนว่าผลงานที่นี่จะต้องออกมาดีแน่
คือ ผมมั่นใจในทีมงานทุกคนนะเพราะว่ามั่นใจว่าทุกคนแบบเต็มที่แบบเต็มที่จริงๆเลยเพราะว่าบทมัน ถ้าพูดถึงในฐานะนักแสดงเองคือบทยากมากก็ยากมีความยากของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าพูดถึง ในเรื่องของการสร้างการ production ก็มีความยากของมันทุกคนแบบ คือทุกครั้งที่ไปกองหรือทุกครั้งที่ไปเจอทุกคนคือทุกคนใส่เต็ม 100% แน่นอนก็ อย่างนั้นแน่นอน
ยังกดดันไหมครับเพราะว่าจากความสำเร็จของต้นฉบับของเกาหลีที่แบบ
โอ้กดดันสุดๆ
เทรนมากเออ
<laughs> กดดันสุดๆก็ทำการบ้านเยอะมากครับทำการบ้านเยอะมากจริงๆก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งไอจีผมมีแต่ suggest post เป็นเรื่องสตาร์ทอัพเรื่องแบบ tech ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจมส์รับคำเปรียบเทียบไหมเพราะมันต้องมีอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยเออเจมส์รับยังไงบ้างตรงเนี้ย
ผมว่ามีอยู่แล้วล่ะครับ ก็น้อมรับทุก feedback ครับก็ต่อไปเราจะได้ ใช้ทุก feedback ในการพัฒนาตัวเองต่อไป
โอเคนะ
เราจะได้ดูเร็วๆนี้นะปีนี้ได้ดู
หวังว่าเช่นกันครับผม
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
อะไรนะ
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
ไม่แน่ใจเลยครับผมต้อง
โอเค
ครับผมก็ฝากแฟนมีตด้วยนะครับวันที่
แฟนนี้แฟนนี้แฟนนี้
18 พฤศจิกายนนะครับผมฝากมาด้วยนะครับ
เปิดขายบัตรหรือยังเปิดขายบัตรหรือยัง
เอากดบัตรวันไหนกดบัตรวันไหนอัพ
กดบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ
กดทางไหนก่อนบอกด้วย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
เอาพี่กดไปแล้วอ่ะ
ได้ทั้งไทยทิคเก็ตเมเจอร์และ thaiticketmajor.com
เอาพี่กดไปแล้ว
ฮะกดไปแล้ว
ยัง
บ้าน่ะเรายังไม่ได้กดเลย
โอเค
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ